วิธีการตั้งปีกบินนะครับ ตามปีกบิน เข้าไปที่อันนี้ add model ใหม่ create model เลือกเป็น airplane นะครับ เลือกเป็น airplane นี้ ต่อ แล้วก็เลือก no นี้ receive not stabilizer engine หนึ่ง แล้วก็ aileron นี่สอง aileron ไม่มี flap หางเนี่ยครับต้องเป็น ต้องเป็น ต้องเป็นนอกปึ๊บ next ต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ตั้งชื่อ wing แล้วก็แล้วไปดูที่มิกเซอร์นะครับ เข้าไปที่มิกเซอร์ เข้าไปที่มิกเซอร์รูปเครื่องบิน มิกเซอร์ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ไปดูหน้า output หน้า output หน้า output ตรงนี้เห็นไหม aileron มันยังแยกกันอยู่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วเข้าไปหน้ามิกเซอร์ใหม่ อันนี้หน้ามิกเซอร์ เรามากดที่ตัวนี้ edit แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เอา Channel ห้าเนี่ยครับ ย้ายไปอยู่ Channel สอง ช้าช้าช้ามัน output output ที่สอง output ที่สองครับ เปลี่ยนเป็น Channel สอง มันเป็น Channel ห้าอยู่ตอนแรก เปลี่ยนเป็น Channel สอง ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้คือเราต้องตอบ yes มันจะ add ให้เราเป็น aileron สองที่ที่ Channel สอง มันจะเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วเอามาดู output อีกทีนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ละ แต่ Elevator ยังไม่มา Elevator ยังไม่มา เนี่ย Elevator Elevator ยังไม่มา เราต้องกลับไปหน้า Mixer นะ นี่อันนี้ผมทำให้ดู แล้วก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนที่ Elevator Edit แล้วก็ลงมาที่ Output สอง เนี่ย Channel ห้า เนี่ยครับ เห็นไหม Output สอง เราก็เปลี่ยนเป็น Channel สอง แต่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยครับ Yes เราต้องตอบ no นะ ต้องตอบ no เพื่อให้ Elevator มันทำงาน ดูนะครับ เข้าที่ Output เนี่ย ดูนะ Elevator ขึ้น ดูช่องหนึ่งกับช่องสองนะครับ ขึ้น ซ้าย ขวา ขึ้นนะครับ แค่นี้ครับ การวิธีการ mix ปีดบิน